<laughs> ถูกแล้ว มี มี เลซอนมี เลโดโอลาบนลูกลาบนเลโดลา แล้วก็ยาวเลยเข้ามาอีกตัวเข้ามาอีกตัวเข้ามาอีก เดินนั้นเข้ามาอีก โดเลมีเลยก็โดเลมี โดเลมีเลโดซอลลามีไม่ต้องสะเดาะเยอะโดเลมีเพราะมันต่อเลยไงเลโดซอลลา นั่นแหละเอาอีกรอบหนึ่งโดเรมีเลโดซอลลาสองรอบ นั่นแหละประมาณนั้น <laughs> เก่งเอาเลยต่อลูกต่อลูกต่อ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  เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาดีดี โอ้เก่ง เสียงชัด แจ๋วแจ๋วนั่นแหละ เนี่ยฝึกงี้แหละแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะได้จังหวะเอง ยังไม่ต้องไปตีแรงเจ็บมือตีแค่พอประมาณ ซอนมีเลโดมี เลซอนมี